พรรคพลังประชารัฐก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันประกอบด้วยสมาชิกพรรคที่มาจากหลากหลายกลุ่มการเมือง ทั้งอดีตรัฐมนตรี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส และอดีตนักการเมืองท้องถิ่น จะตั้งเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์อันเข้มแข็งร่วมกัน โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณยังคงมุ่งมั่นเดินสายลงพื้นที่ในทุกภูมิภาคของประเทศ พร้อมชูนโยบายของพรรคพลังประชารัฐประกอบด้วย นโยบายที่หนึ่ง เราพร้อมสานต่อนโยบายเพิ่มเงินในบัตรประชารัฐเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนต่อคน สำหรับผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศที่ชักหน้าไม่ถึงหลังทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นโยบายที่สอง เราพร้อมสานต่อนโยบายการบริหารจัดการน้ำ เติมน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ เพิ่มแหล่งน้ำสำรองแก้ปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วมซ้ำซาก จัดทำผังน้ำชุมชน จัดระเบียบทางน้ำทั่วประเทศ ยกระดับการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำ พร้อมเผชิญภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก ซึ่งจะเป็นการลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน นโยบายที่สาม เราพร้อมสานต่อนโยบายบริหารจัดการที่ดิน มีเรา มีที่ทำกินมีที่ดินไม่มีจน เพื่อให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยและที่ทำกินด้วยการปฏิรูประบบที่ดินคืนที่ทำกินให้ประชาชน โดยเร่งรัดออกเอกสารสิทธิที่ดินทุกประเภท เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด จัดที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้คนไร้ที่ทำกินกว่า สอง ล้านราย ยกระดับธนาคารที่ดิน ตั้งศูนย์พิสูจน์และคุ้มครองสิทธิประชาชน ชะลอการดำเนินคดี และนิรโทษกรรมความผิดเกี่ยวกับที่ดินและสังคายนากฎหมายที่ดินทั้งระบบ เพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างคุ้มค่าสูงสุด รองรับการพัฒนาประเทศ และคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียม นโยบายที่สี่ ปราบปรามการค้ามนุษย์มุ่งมั่นดำเนินการต่อต้าน การค้ามนุษย์อย่างจริงจังต่อเนื่อง เพื่อปกป้องและคุ้มครองประชาชนชาวไทย และชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ตามหลักสิทธิมนุษยชน และหลักมนุษยธรรม โดยเป็นหนึ่งในวาระแห่งชาติ และที่ผ่านมา รัฐบาลได้ปรับปรุงกฎหมาย และกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และพัฒนาการทำงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนกับภาคส่วนต่างๆ รวมถึงภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อให้เกิดความก้าวหน้า ที่เป็นรูปธรรมในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ นโยบายที่ห้า หนี้นอกระบบจบที่ลุงป้อม มีการสั่งการฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและตำรวจลงพื้นที่เอาจริงจัง พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากหนี้นอกระบบที่มีมากขึ้น จากกลุ่มนายทุนฉวยโอกาสปล่อยกู้เก็บดอกโหดและส่งแก๊งทวงหนี้เหิมเกริมข่มขู่และใช้ความรุนแรงกับลูกหนี้หาเช้ากินค่ำเพื่อไม่ให้ซ้ำเติมบั่นทอนชีวิตครอบครัวผู้มีรายได้น้อย จัดให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ย ให้ความเป็นธรรมระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ไปพร้อมกันประสานกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานเข้าไปร่วมเสริมการจัดหาแหล่งทุน และพัฒนาทักษะอาชีพให้กับประชาชน เพื่อช่วยสร้างความเข้มแข็งของผู้มีรายได้น้อย และลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ที่ยังเป็นปัญหาร่วมกัน นโยบายที่ หก ปราบการฉ้อโกงออนไลน์ ปัจจุบันปัญหาการฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชน ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบของการเงินนอกระบบ เช่นแชร์ลูกโซ่ การเล่นแชร์ และการพนันออนไลน์ รวมทั้งการหลอกลวงผ่านคอลเซ็นเตอร์ โดยคนร้ายมักปรับรูปแบบ และวิธีฉ้อโกง และหลอกลวงให้เหยื่อหลงเชื่อโดยไม่รู้เท่าทัน ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ได้กำชับหน่วยงานเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิด และหากเป็นกรณีมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในขบวนการทำผิดนั้นจะต้องลงโทษเด็ดขาด นอกจากนโยบายทั้งหกข้อที่กล่าวมายังมีนโยบายเน็ตประชารัฐและนโยบายอื่นๆอีกมากมาย ที่ทางพรรคพลังประชารัฐมอบให้ประชาชนคนไทย สาม พันธกิจ พลังประชารัฐ
สวัสดิการประชารัฐ ความเป็นอยู่ที่ดีต้องมาจากสวัสดิการที่มีคุณภาพ สวัสดิการที่มีคุณภาพก็เปรียบเสมือนหลักประกันในการดำเนินชีวิตที่คนไทยทุกคนต้องสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม พลังประชารัฐจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน สวัสดิการประชารัฐจึงเป็นนโยบายที่ตอบสนองคนไทยทุกคนนับตั้งแต่วันแรกที่มีลมหายใจจนวันสุดท้ายของชีวิตด้วยแนวคิดจากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอน สวัสดิการประชารัฐดูแลประชาชนตั้งแต่อยู่ในครรภ์ด้วยนโยบายมารดาประชารัฐ ฝากครรภ์จนคลอด หนึ่ง ช่วงตั้งครรภ์ถึงอายุหกขวบ วัยเด็กจะต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพ สวัสดิการประชารัฐจะดูแลด้านโภชนาการ รวมไปถึงของอุปโภคและบริโภคที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต สอง ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี วัยเรียน เยาวชนจะต้องได้รับการศึกษาที่ดี ทั่วถึงและมีคุณภาพอย่างเท่าเทียม สาม ช่วงอายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปี วัยทำงาน คุ้มครองแรงงาน เพิ่มทักษะเพื่อประกอบอาชีพ สนับสนุน และเปิดประตูธุรกิจให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น พร้อมผลักดันศักยภาพชุมชนท้องถิ่น ให้เข้มแข็ง ดูแลตนเองได้ สี่ ช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี วัยทำงานปลายและวัยเกษียณ กับนโยบาย เบี้ยยังชีพอย่างยั่งยืน พร้อมการรักษาพยาบาลและบ้านพักวัยเกษียณ ทั้งหมดนี้คือนโยบายสวัสดิการประชารัฐที่จะรวบรวมข้อมูลของประชาชนทั้งประเทศผ่านระบบ Big Data จึงทำให้ลดขั้นตอนที่ซับซ้อนในการเข้าถึงสิทธิของประชาชน รวมทั้งจะทำให้รัฐบาลนำข้อมูลของประชาชนไปพัฒนาเพื่อหาช่องทางการช่วยเหลือต่อไปอย่างมีคุณภาพ และนี่คืออีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของความเชื่อมั่นว่าพี่น้องคนไทยทุกคนจะสามารถเข้าถึงสวัสดิการที่ดีได้อย่างเท่าเทียม เศรษฐกิจประชารัฐ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยในยุคปัจจุบันจำเป็นจะต้องพัฒนาอย่างบูรณาการและสามัคคี โดยจะต้องเป็นการร่วมมือกันระหว่างประชาชน เอกชน และรัฐบาล แนวคิดการร่วมมือแห่งเศรษฐกิจประชารัฐนี้เปรียบเสมือนหลักคิดที่จะเป็นเข็มทิศชี้ช่องทางในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยต่อไป เราจะเริ่มต้นที่ให้ประชาชนมีศักยภาพเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าท้องถิ่นชุมชน ภาคการเกษตรต่างๆ รัฐจะเข้าไปช่วยหาแหล่งขายหรือตลาดให้ โดยมีเอกชนเป็นอีกหนึ่งแรงในการเข้ามาพัฒนาและหาตลาดหรือพื้นที่กระจายสินค้า โดยมี ห้า แนวคิดหลักในการพัฒนา ดังนี้ หนึ่ง เกษตรประชารัฐ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่า สอง เศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กระจายรายได้ สาม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพิ่มโอกาสด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ สี่ สร้างเศรษฐกิจชีวภาพ ส่งเสริมอุตสาหกรรมหมุนเวียน และนวัตกรรมสีเขียว ห้า ส่งเสริม เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ในโลกที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญคือ knowledge ที่เราต้องเร่งและเริ่มอย่างจริงจังในการที่จะทำให้ชุมชนเข้าถึงเทคโนโลยีและองค์ความรู้เพื่อรู้เท่าทันกลไกการตลาดและรู้จักเครื่องมือในการผลิตไปจนถึงการประชาสัมพันธ์ ประเทศไทยมีแรงงานที่มีศักยภาพรวมไปถึงคนรุ่นใหม่ที่มีพลังและความคิดสร้างสรรค์ที่จะผลิตสินค้าและบริการต่างๆได้อย่างมากมาย เหล่านี้บ่งบอกถึงว่าประเทศไทยมีอาวุธที่ดีแต่ยังขาดพื้นที่และโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจประชารัฐจะเข้ามารวมศูนย์และจัดสรรพร้อมผลักดันให้ประชาชนดูแลตัวเองได้เมื่อประชาชนดูแลตนเองได้ก็จะเป็นการลดภาระรัฐเพิ่มพลังให้ประชาชน สังคมประชารัฐ เพราะเราเชื่อว่าชุมชนแต่ละชุมชนทั่วประเทศไทยมีศักยภาพที่จะพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันได้อีกทั้งการสร้างสังคมในฝันนโยบายรัฐที่ตอบสนองและส่งเสริมความสามารถของชุมชนจะนำมาซึ่งสังคมคุณภาพที่สะท้อนความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยทั้งประเทศ โดยโครงสร้างของสังคมประชารัฐจะเป็นการกระจายอำนาจไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทยไปพร้อมองค์ความรู้และเงินลงทุนในการเริ่มต้นพัฒนาความเป็นอยู่ตั้งแต่พื้นที่ทำกินการสร้างอาชีพรวมไปถึงการส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชน กล่าวได้คือเป็นการพัฒนาในทุกมิติที่จะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและรู้สึกภูมิใจ สังคมประชารัฐคือสังคมที่มีครบทั้งสวัสดิการที่ดีเศรษฐกิจที่ดีและพื้นที่ที่ดีประชาชนมีอาชีพและมีพื้นที่ทำกินที่รัฐคอยส่งเสริมสามารถขยายสินค้าและบริการไปในวงกว้างจนทำให้ชุมชนดูแลตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ เมื่อเจ็บป่วยก็เข้าถึงสถานบริการสุขภาพได้อย่างสะดวกเยาวชนมีการศึกษาที่ดีได้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพเยาวชนเหล่านั้นก็จะกลับมาพัฒนาชุมชนหรือสังคมตัวเองต่อไป เหล่านี้คือวงจรที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเมื่อประชาชนเข้มแข็งในสิ่งแวดล้อมที่ดีและอำนวยความสะดวกเขาได้สังคมที่ดีก็จะเกิดขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกคน แล้วก็สมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ที่นี่แล้วไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็ ผมอยากจะกล่าวว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็บริหารประเทศมาเกือบสี่ปีแล้วเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ด้วยอุดมการณ์และนโยบายของพรรคที่ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สร้างความสามัคคีปรองดองคนในชาติ เป็นประชาธิปไตยอย่างมีเสถียรภาพ ไร้ความขัดแย้ง สังคมสงบสุข ประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในช่วงที่เป็นรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐได้ขับเคลื่อน นโยบายของพรรคโดยมีผลงานที่เป็นรูปธรรม ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ตามนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการบริหารจัดการน้ำการจัดการที่ดินการปราบปรามการค้ามนุษย์และอื่นๆอีกมากซึ่งไม่อาจจะกล่าวได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามโจทย์ทางการเมืองที่ทั้งหลายได้ หลายฝ่ายได้คอยเฝ้าให้เห็นความพร้อมที่จะมาแก้ปัญหาให้กับคนไทยก็คือสังคมไทยยังคงมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย แยกแยกกันเป็นสองขั้ว ผมขอยืนยันจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐอย่างหนักแน่นนะครับว่า เราพร้อมจะสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้งและเพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคีเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาหาทางออกร่วมกันเพื่อนำประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุด สำหรับคนไทยทุกคน นะครับ เราต้องก้าวความขัดแย้งทั้งหมด แล้วไปหาความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองของเรานะครับ สำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงนั้น ผมขอนำเสนอบุคลากรของพรรคที่เข้าใจปัญหา ให้พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ และพร้อมรับอาสาเข้ามาเป็นผู้แทนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศโดยทางพรรคพร้อมสานต่อนโยบายที่ดีๆที่ทำไว้และริเริ่มนโยบายใหม่ๆให้คนไทยได้เห็นถึงความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐ ที่จะสนองตอบ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกภาคส่วน ทุกพื้นที่ทุกเพศทุกวัยด้วยคำว่าพลังสามัคคีประชามีสุข รัฐพลิกโฉมบริการ ในวันนี้ผมขอเปิดนโยบายแรก ซึ่งเป็นนโยบายของพรรค ได้ริเริ่มไว้ และทำให้เกิดความจริงขึ้นมา ด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐ โดยเพิ่มเงินเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง ในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐพร้อมลงมือทำทันที ขอบคุณครับ เจ็ดร้อย